ตัวพี่ไหนครับ
ครับ ผมลิงลมสามารถพยัคฆ์อรุณครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 อาทิตย์กว่าๆสามารถพยัคฆ์อรุณครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย มีใครเป็นคู่ซ้อมเรามั่ง
ก็มีลูแปงกับเพชรเงินทองครับ
ก็เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ ตอนนี้อายุ12ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
145ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
34 กว่าๆก็เดินได้ฝีมือได้ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ วันนี้เราต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ยอดโพเงินเคยแพ้เข้ามาสองครั้งเหรอ
ใช่ครับ
ไปแพ้แบบไหนเบียดกันหรือขาด
เบียดไฟแรกครับ ไฟสองขาดครับ
ไฟต์สองนี่ปล่อยมาต่อยเนาะเลยขาดแล้วนี่ไฟต์ที่สาม
ใช่ ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
คิดว่าทำได้ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
ก็เดินบู๊อยู่ครับ
วันนี้เลยต้องมาเอาคืนเขานะวันนี้ชั่งต่อยนะ
ครับ
วันนี้เวทกี่กิโลนะ32 กิโล
ใช่
ล่าสุดเราต่อยเวทเท่าไหร่
ล่าสุดต่อย33ครับ
33ที่มาวันนั้นเนาะวันนั้นเป็นไง
วันนั้นก็เกิน2 ขีด
แพ้หรือชนะวันนั้น
วันนั้นแพ้ครับ
แพ้อีกวันนี้ต้องมาเอาคืนมาแจ้งเกิดด้วยแล้วเอาคืนเขาด้วยนะ
ครับ ครับ
มาชี้สอบหนักยัง
ตอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
เกินอยู่ 0.4
จุดสี่ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ตอนนี้ 85% แล้ว
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาชำระแค้นเขาด้วยเอาชนะคืนนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
คุมมาประมาณ2 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้46ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
เด็กลพบุรีอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลิงลมสามารถพยัคฆ์อรุณครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดมาเอาชนะคืนด้วยอ่ะขอบคุณครับ
ครับ